สวัสดีค่ะ ตอนเช้านะคะ มื้อนี้ฝนตกเด้อค่ะ ฝนตกแต่เมื่อคืน แต่ตกบ่แฮงนะคะ แต่ตกปรอยๆ นะคะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เนาะค่ะ คาดว่าคงจะไม่ได้ไปทำงานนะคะ อันนี้อาหารเช้าของเฮานะคะ เบาๆ <laughs> หมกปลาซิวนะคะ หมกปลาซิวเข้านะคะ แล้วก็ปลาร้าบองนะคะ กับยอดผักกระถินนะคะ ยอดผักกระถินของเรา ปลาซิวเข้านี่เพิ่นสิมีคุณสมบัติพิเศษเด้อค่ะ เอาช้อนตักแจ่วเฮานี่แหละมาตักเบิ่งเนาะ เพิ่นสิมี เว้าแล้วน้ำลายออก <laughs> เพิ่นสิมีแต่โตไข่เด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวเฮาต้องตักขึ้นมาให้เบิ่งเนาะ เพิ่นสิมีแต่โตไข่ซะส่วนใหญ่นะคะ นะคะ อันนี้คือไข่ของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นโตน้อยเพิ่นก็ไข่น้อยตามโตเพิ่นเด้อค่ะ เนาะ ส่วนมากสิมีแต่โตไข่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ท้องเป้งๆ นี่คือไข่เนาะค่ะ ปลาซิวเข้านี่จะไม่ขมนะคะ เนาะค่ะ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อ โตเป้งๆ เลยนะคะ เห็นบ่ค่ะ ตักไปตักมาเริ่มสิมุ่นแล้วเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ กินข้าวเช้านำกันเนาะ ตักหลายก็สิมุ่นไปหมดเนาะค่ะเนาะ เฮามักกินแคะกินเป็นโตๆ เนาะค่ะ เฮาบ่มักให้มีก้างนั่นเองเนาะ มักกินแบบ <laughs> แต่กินได้นะคะ แต่ถ้าให้มักอีหลีเนาะค่ะ มีปลาร้าบองแล้วก็เอาโหยเกลือนะคะ เกลือเข้าจักหน่อยเนาะ แล้วก็ไปปิ้งนะคะ ปิ้งกินกับปลาร้าบองเนาะค่ะ กับส้มตำก็แซ่บเด้อค่ะ เนาะ เดี๋ยวมื้อต่อไปเฮาจะไปกินอยู่ป่าเนาะค่ะ พาไปกินข้าวป่าอีกใหม่เนาะ